ล่าสุดมีข้อมูลมาจากทางโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีป้ายแดง คุณธนกรวังบุญคงชนะก็ให้ข้อมูลมานะคะ บอกว่านายกไม่ได้นิ่งเฉยนะ เดินหน้าปฏิรูปตำรวจเต็มที่นะคะ สั่งการสำนักงานตำรวจแห่งชาติปฏิรูปด่วน 7 ด้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 1 เรื่องโครงสร้างตำแหน่งข้าราชการ 2. พัฒนาเรื่องทรัพยากรบุคคล 3. สอบสวนในเรื่องของการใช้กฎหมายฮะ 4. นำเทคโนโลยีมาใช้ด้านความปลอดภัย 5. ส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมมากขึ้น 6. ค่ะ ตรวจสอบกำกับการปฏิบัติหน้าที่แบบโปร่งใส และสุดท้ายก็คือเรื่องของสวัสดิการตำรวจ ก็จะเป็น 7 ข้อนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ย 7 ด้านนี้ถูกบรรจุอยู่ในพรบตำรวจเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการประชุมในสภาเนี่ยมาถึง 11 ครั้งด้วยกันนะคะ ซึ่งโอคิดว่าทางคุณธนกรก็บอกว่าเรื่องนี้ทางรัฐบาลไฟเขียวให้มีการปฏิรูปอยู่แล้ว ก็จะเร่งดำเนินการโดยไวค่ะ แต่สุดท้ายไม่ว่าจะกฎหมายพร้อมแค่ไหน <laughs> หรือว่ามีการปฏิรูปที่เราได้เห็นแนวทางชัดเจนยังไงอะ สุดท้ายแล้วมันจะทำได้จริงไม่จริงเดี๋ยวประชาชนก็คงจะได้เห็นเองอะเนาะ เพราะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่เรื่องของกฎหมายอย่างเดียว แต่มันขึ้นอยู่กับเรื่องของระบบ แล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลด้วยค่ะ ว่าจะใช้กฎหมายอย่างถูกต้องและโปร่งใสหรือเปล่า